สวัสดีครับท่านผู้ชม นอกจากจะมาที่วัดพระมหาธาตุแล้วได้ไปสักการะพระพุทธรูปพระเจดีย์ในวัด มาจำนวนมากแล้วนะครับ วันนี้เราจะมากันที่ สิ่งซึ่งเป็นวิหาร ที่มีลักษณะเฉพาะอีกอย่างหนึ่ง ก็คือมณฑปพระพุทธบาทจำลอง มณฑปพระพุทธบาทที่ว่านี้นะครับเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธบาทอันหมายถึงพระบาทาหรือพระบาท ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พุทธศาสนิกชน รู้จัก แล้วก็ได้รับการสืบทอดมาจากประเทศอินเดีย มาจากประเทศศรีลังกาสืบทอดเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ มายังคาบสมุทรไทยมาเล มีการประดิษฐานขึ้นเมื่อประมาณร้อยปีที่ผ่านมานั่นก็คือ มณฑปพระพุทธบาทจำลองครับ นอกเหนือไปจากสถาปัตยกรรมองค์เจดีย์และก็ ประติมากรรมเรื่องเกี่ยวกับ พระพุทธรูปปางต่างๆในวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารแล้วนะครับก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่แปลกกว่าที่วัดอื่นๆนั่นก็คือการมีพระพุทธบาทจำลอง พระพุทธบาทนี้ก็เป็นตัวแทนหรือเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาอีกประการหนึ่งซึ่งเราได้รับมาจากอินเดียศรีลังกาแล้วก็มาขยายอยู่ในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และในคาบสมุทรไทยมาเล วัดพระมหาธาตุได้สร้างสิ่งนี้เอาไว้เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของคน ที่มีความสนใจหลากหลายมีศรัทธาที่หลากหลายสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญและในรอยพระพุทธบาทองค์นี้ แน่นอน จะต้องมี สิ่งที่เป็นมงคล ร้อยแปดอย่าง นั่นก็คือมงคลสามสิบแปดใครได้มีโอกาสมาที่นี่อย่าลืมไปสักการะรอยพระพุทธบาทซึ่งมีมงคลสามสิบแปดปรากฏอยู่ที่ฝ่าพระบาทของพระองค์ท่าน
มณฑปพระพุทธบาท สภาพปัจจุบัน มณฑปพระพุทธบาท เป็นอาคารผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หลังคาเป็นแบบเรือนยอดแหลม ตั้งอยู่บนเนินดินชายเขตพุทธาวาสด้านทิศเหนือ สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ฐานมณฑปมีสองชั้น ชั้นล่างกว้าง ห้าจุดสามศูนย์ เมตร ยาว แปดจุดสี่ศูนย์ เมตร ผู้สร้างรอยพระพุทธบาทจำลองและมณฑปคือพระรัตนทัชมุนีม่วง ร่วมกับพระครูกาแก้วศรีและพระยารณชัยชาญยุทธถนอมมุญยเกตครั้งมีบรรดาศักดิ์เป็นพระยาปรังภูมาภิบาลผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนชั้นบนกว้าง สี่จุดหนึ่งห้า เมตร ยาว หกจุดสามศูนย์ เมตร มีบันไดขึ้นไปมณฑปได้สองทาง เฉพาะทางด้านทิศตะวันออกมีสองบันได เป็นบันไดโค้งปูอิฐกระเบื้องบันไดละ สามสิบห้า ขั้น ขึ้นลงได้ทั้งทางซ้ายและขวา ส่วนทางทิศตะวันตกเป็นบันไดตรง มีจำนวน ยี่สิบเจ็ด ขั้น ฐานมณฑปเป็นฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ผนังแต่ละด้านเจาะเป็นช่องหน้าต่าง ซึ่งทำเป็นลูกกรงอิฐดินเผา ด้านละสองช่อง รวมแปดช่อง มีประตูสี่ประตู ส่วนหลังคาเป็นทรงมณฑปซ้อนกันสองชั้น ส่วนที่ฐานมณฑปพระพุทธบาท มีการสร้างเป็นถ้ำจำลองเอาไว้ ลักษณะเป็นถ้ำคูหาคอนกรีต ภายในถ้ำประดิษฐานพระพุทธรูปชื่อพระบุญมาก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิราบ ส่วนหน้าถ้ำจำลอง ประดิษฐานพระพุทธรูปหินหยกขาว ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชร รูปแบบคล้ายพุทธศิลป์พม่า ความสำคัญและลักษณะเด่น มณฑปพระพุทธบาทเป็นหลักฐานการรับแนวความคิด เรื่องการบูชารอยพระพุทธบาทซึ่งเกิดขึ้นในอินเดียและศรีลังกา รวมทั้งในดินแดนไทย ตั้งแต่สมัยธราวดีมาสร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและสืบสานประเพณีการบูชารอยพระพุทธบาท การสร้างมณฑปพระพุทธบาทนี้ ได้สร้างความสำคัญให้แก่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เพราะนอกจากเป็นที่สักการบูชาแล้ว ยังเป็นสถานที่ทำบุญตักบาตรในวันออกพรรษาทุกปี เรียกว่าตักบาตรเทโวโรหณะ เพื่อเป็นการทำบุญตามคติในพุทธประวัติ ครั้งที่พระพุทธองค์เสด็จกลับจากการโปรดพระพุทธมารดาณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ กล่าวโดยสรุป มณฑปพระพุทธบาทหลังนี้ทำหน้าที่สนับสนุนการขับเคลื่อนและสืบทอดการเผยแผ่พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ในคาบสมุทรให้กว้างขวาง โดยการสนับสนุนของผู้ว่าราชการจังหวัด